มันเป็นความจริงที่บอกว่า คนเฮาอะพาเงินไปบ่ได้เวลาตาย แต่มันก็เป็นความจริงที่ว่ายามใดก็ตามที่เฮาขาดเงินเฮาก็สิมีความรู้สึกว่าเฮาเหมือนตายเงินน่ะซื้อความฮักบ่ได้แต่ยามใดก็ตามที่เงินบ่มีเฮาก็สิพบว่าความรักก็สิค่อยๆหายไปเงิน บ่สามารถซื้อการนอนหลับได้แต่จะพบว่ายามใดที่เฮาบ่มีเงินเฮามักจะนอนบ่หลับเงิน บ่สามารถซื้อสุขภาพที่ดีได้แต่เฮามักจะพบว่าสุขภาพที่ดี มักจะมีการจ่ายเงินเงิน มันทำให้คนโง่ดูเหมือนเป็นคนฉลาดเพราะเขารู้สึกว่าเขามีเงินแต่ยามใดก็ตามที่คนฉลาดขาดเงินเขาจะรู้สึกว่าเขาโง่ทันทีเงิน บ่ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ดูเหมือนว่าเกือบทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องใช้เงินสรุปแล้วถ้าเฮาบ่มีเงินทำตายละสู